สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BUD Health Talk นะคะ พอดแคสต์รายการที่จะมาให้สาระความรู้ดีๆ เรื่องการดูแลสุขภาพ แล้วก็การรักษาสุขภาพนะคะ จากคุณหมอคนเก่งของโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะคะ คุณหมอดิวค่ะ ก็วันนี้จะมีคำถามนะคะ ให้คุณหมอค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่ทานยังไงไม่ให้แก่นะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีทั้งคนที่ฟังพอดแคสต์นะคะ แล้วก็คนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยค่ะ
ก็เบื้องต้นนะคะก็มีคำถามมากมายเลยนะคะจาก
นี่ใช่ไหมคะ
ทางใช่ค่ะก็คือคำถามต่างๆเนี่ยก็จะมีอยากว่าฉันชอบกินมากเลยนะคะแต่ทำยังไงให้แบบกินแล้วมันมีคุณภาพกินยังไงไม่ให้แก่แล้วก็ควรรับประทานแบบไหนดีคะ
ค่ะ คำถามแรกนะคะ ไม่อยากแก่ก่อนวัยควรรับประทานอาหารแบบไหน จริงๆแล้วเนี่ยการทานทำให้แก่ได้ด้วยหรอ ได้นะ การทานทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้เราแก่ ทำให้เซลล์เราเสื่อม แล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมานะคะ การทานยังไงไม่ให้แก่ จริงๆแล้วก่อนที่จะไปแยกย่อยเป็นประเภทนะคะ บอกเลยว่าการทานไม่ให้แก่เราต้องทานอาหารประเภทต้ม ตุ๋น นึ่ง ลวก ใช่ ทานโปรตีนที่ดี โปรตีนที่ดีมีอะไรบ้าง เนื้อขาวนะคะ เนื้อไก่ เนื้อปลา โปรตีนจากพืช หลีกเลี่ยงโปรตีนจากเนื้อแดง ทั้งเนื้อวัวและก็เนื้อหมูนะคะ ทานให้ไม่แก่อย่างต่อไปเลยก็คือไขมันดีค่ะ ไขมันดีได้จากอะไรบ้าง ปลาเหมือนเดิมนะคะ ปลานี้ประโยชน์หลากหลายเลย ถั่วต่างๆนะคะ น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แล้วก็ที่สำคัญ คาร์โบไฮเดรตจะต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้องนะคะ มันม่วง มันหวานญี่ปุ่นนะคะ พวกขนมปังแบบ ขนมปังขาวต่างๆนะคะ หรือว่าข้าวเจ้า ข้าวเหนียว อันนี้จะต้องลดปริมาณลง
โอ้โฮมีหลายอย่างเลยนะคะที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่ไม่อยากให้แก่อันเนี้ยก็เป็นอาหารที่ดีนะคะที่สามารถจะช่วยในเรื่องของการอะไรนะการลดการแก่ได้แต่ทีเนี้ยอาหารพวกนี้มันไม่ค่อยอร่อยเลยก็เลยอยากเพิ่มในส่วนของผลไม้เข้าไปค่ะมีผลไม้อะไรที่ทำให้เรากินแล้วช่วยชะลอวัยไม่ให้แก่บ้างคะอาจารย์
ใช่ ค่ะ เมื่อกี้อย่างที่น้องพลอยบอกนะคะว่าทำไมของอร่อยเนี่ยมันถึงทำลายสุขภาพและทำให้เราแก่ อันนี้ถูกต้องจริงค่ะ เพราะว่าของอร่อยมันประกอบไปด้วยรสอูมามิ รสอูมามิก็จะมีน้ำตาลมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนผสมกัน ซึ่งรู้ไหมคะว่า3อย่างนี้รวมกันทำให้เกิดสารเร่งแก่ได้
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นของที่ไม่อร่อยเลยจะ
ไม่อร่อย <chuckles> ใช่ไหม่คะ
ไม่แก่ใช ใช่ค่ะซึ่งผลไม้ที่ช่วยชะลอความแก่ได้นะคะง่ายๆเลยมีอยู่6อย่างเท่านั้น
ค่ะ
แอปเปิล
อืม
ฝรั่งเชอร์รี่สตรอเบอรี่แก้วมังกร แล้วก็ชมพู่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผลไม้6อย่างที่หมอบอกมาเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมีสารเร่งแก่สูงทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้โฮเสียดายจังเลยช่วงนี้นี่คือทุเรียนมานะคะเป็นทุเรียน Forever ด้วย Forever ตลอดกาลจริงๆที่ชอบมากๆนะคะ
อา ใช่แต่ทุเรียน
ทำยังไงดี <chuckles>
คือทำให้แก่คือจริงๆถึงแม้ว่าทุเรียนนะคะหรือว่ามะม่วงจะมีสารเร่งแก่เยอะแต่ถ้าเราทานในปริมาณที่พอดีเลือกเวลาทานอย่างถูกต้องนะคะก็จะช่วยลดการเกิดสารเร่งแก่ตรงนี้ได้ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดแล้วควรทานเวลาไหนดีคะคุณหมอ
ทุเรียนมะม่วงนะคะแนะนำทานตอนเช้าทานควบคู่กับน้ำมะนาวนะคะซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยมันมีความเป็นกรดมันจะไปลดกระบวนการเกิด AGE หรือลดสารเร่งแก่ได้ค่ะ
โอ้โฮเป็นสุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเวลากินนะคะปกติเนี่ยจะกินทุเรียนช่วงเวลาก่อนนอนนะคะก็เป็นอาหารรอบดึกเลยนะคะ
ค่ะ อืม ไม่ได
โอ้ไม่ได้ <chuckles>
้ต้องเปลี่ยนใหม่ ทานทุเรียนก่อนนอนเนี่ยอ้วนแก่ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราทานผลไม้ตอนกลางคืนแล้วผลไม้นั้นมันหวานมันจะไปทำให้ร่างกายเนี่ยสร้าง growth hormone ลดลง
อา
แก่เร็วขึ้น8ปีตายเร็วขึ้น5ปี
โอ้โฮกลัวเลยนะคะนี่ตอนนี้
ค่ะ
ก็อย่างในส่วนของผลไม้เองเนี่ยก็มีน้ำตาลค่ะแล้วก็
อืม
ถ้าจริงหรือไม่ว่าน้ำตาลเนี่ยยิ่งทำให้แก่ แต่ว่าถ้าเรากินน้ำตาลที่ได้จากผลไม้เนี่ยก็ยังแก่เหรอคะคุณหมอ
ก็แก่ค่ะ
อืม
น้ำตาลถ้ามากเกินไปโดยเฉพาะน้ำตาลจากผลไม้ก็ไม่ดีนะคะแต่ทีเนี้ยคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าน้ำตาลทำให้แก่จริงเหรอจริงค่ะน้ำตาลทำให้แก่ได้จาก2กรณี1เวลาที่เราทานน้ำตาลเยอะๆนะคะมันจะไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในร่างกายพออินซูลินหลั่งไปเยอะๆมันก็จะก่อให้เกิดสารอักเสบนะคะหรือว่ากระบวนการ inflammation ซึ่งพอเกิดปฏิกิริยาการอักเสบในร่างกายเซลล์ก็จะแก่เสื่อมแล้วก็ตายในที่สุด
โอ้โฮ
และอีกทางหนึ่งนะคะ อินซูลินที่สูงขึ้นจะไปทำให้ฮอร์โมนหนุ่มสาวหลั่งน้อยลงอย่างน้อย5เท่าเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โฮถ้าอยากได้แบบฮอร์โมนหนุ่มสาวนะคะที่แบบหลั่ง
น้ำตาลต้องไม่ทานและอีกปัจจัยหนึ่งนะคะอีกประเด็นหนึ่งน้ำตาลทำให้แก่จากการเร่งสาร
ใช่
AGE ฟังคำนี้ให้ดีนะคะสาร AGE หรือ Advanced Glycation End Product เป็นสารเร่งแก่ น้ำตาลบวกโปรตีนบวกความร้อนเกิดสารเร่งแก่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ไข่ต้ม1ฟองนะคะ ถ้าเป็นไข่ขาวมีสารเร่งแก่ประมาณ 50 KU แต่ถ้าไข่ต้มบวกน้ำตาลบวกความร้อนสูง นั่นก็คือไข่พะโล้นั่นเอง มีสารเร่งแก่อย่างน้อยประมาณ 3,000 KU เลยทุกคน
โหเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ และเจ้าเบคอนตัวดีนะคะ มีสารเร่งแก่ประมาณ 90,000
โอ้โฮมีแต่ของชอบค่ะอาจารย์นี่ต้องแบบเริ่มลดแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ หมูปิ้งที่เราชอบทานกันทุกเช้านะคะ
<chuckles>
มีสารเร่งแก่ประมาณ 5,000 เพราะฉะนั้นคิดได้แล้วยังว่ามื้อเช้าจะทานอะไรดี ระหว่างไข่ต้มที่มีสารเร่งแก่ 50-100 KU หรือหมูปิ้งที่มีสารเร่งแก่ประมาณ 5,000 KU หรือเบคอนที่มีสารเร่งแก่ประมาณ 90,000 KU
โอ้โฮอย่างงี้ก็มี choice เดียวจริงๆเลยนะคะก็คือต้องเป็นไข่ต้มแล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ค่ะก็อย่างที่เคยถามอาจารย์เมื่อกี้นี้นะคะก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินอาหารเช้าแต่ว่าชอบกินมื้อดึกๆอย่างเช่นบางทีก็หิวตอนดึกอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะกินอะไรดีคะตอนมื้อดึกของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มื้อดึกหมอบอกแล้วนะคะว่าห้ามกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง เพราะว่าจะไปยับยั้งการหลั่งโกรทฮอร์โมนแล้วทำให้เราแก่เสื่อมโทรมแล้วก็เป็นโรคได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครหิวมื้อดึกนะคะ แนะนำให้ทานไข่ต้มได้ ถั่วได้นะคะ ทานปลาได้ ปลาก็ต้องเป็นปลาต้มด้วยนะ ผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้ไม่หวาน6อย่างที่หมอบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ มีอะไรบ้างนะ ชมพู่ เชอรี่ สตรอเบอรี่ แก้วมังกร ฝรั่ง แล้วก็แอปเปิลค่ะ
โอเคค่ะก็6อย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะต้องแบบไปเตรียมตัวแล้วนะคะตรงนี้นะคะ
ใช่ ซื้อไว้ในตู้เย็นเลยนะคะ
ก็ พวกนี้ก็มาเป็นของทานเล่นได้ใช่ไหมคะก็คือแบบเอามาเป็นแบบเขาเล่นกินตอนก่อนน่อนก็ได้
ใช ใช่
อย่างเงี้ยนะคะ
ก่อนนอนได้เป็นของทานเล่นระหว่างวันก็ได้เลยค่ะ
โอ้โฮอย่างงี้ต้องแบบว่าปกติเนี่ยจะติดตามคุณหมอตลอดเลยทุกช่องทางนะคะคุณหมอเป็นคนหนึ่งที่แบบทำกับข้าวได้น่ากินมากนะคะยังไงก็เดี๋ยวอาจจะ
ค่ะ วันก่อนได้ดูไหมทำบราวนี่ไร้แป้งนะ เพราะอะไรใช้แป้งข้าวเจ้า
ดูดูค่ะ
แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยหมอใช้น้ำตาลจากดอกมะพร้าว
โอ้โฮ
ใช่
ค่ะยังไงเดี๋ยวอาจจะมีอะไรนะในเรื่องของกระบวนการในกระบวนการทำที่แบบว่าเราจะทำยังไงให้อาหารที่เรากินเนี่ยมีคุณภาพแล้วเรากินแล้วไม่แก่กันน่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆอาจจะต้องแบบเป็นในคลิปต่อๆไป เพราะถ้าพูดเรื่องการทำอาหารสำหรับหมอยาวมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะก็ทีนี้ในช่วงอายุหนึ่งนะคะก็คือเขาบอกว่ากินที่ดีแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ
อืม อืม
คือเราควรจะกินแบบไหนกับการออกกำลังกายดีคะแบบอย่างของพลอยเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ออกหนักมากบางทีก็แทบจะไม่ออกเลยแต่ก็ยังอยากจะสุขภาพดีอยู่นะคะตรงนี้
อา อืม อ๋ออันนี้หมายถึงว่าให้แนะนำการทานหรือว่าการออกกำลังกายนะคะ
เป็นการทานอาหารค่ะในกระบวนการออกกำลังกายค่ะหลังการออกกำลังกาย
อืม อ๋ออา เป็นการทานอาหารแนะนำอาหารหลังออกกำลังกายถูกต้องไหมคะโอเค
ใช่ค่ะอันนี้เข้าตัวเองล้วนๆเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่คำถามอันนี้เลยนะคะ
อา โอเคจริงๆแล้วอะค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะสิ่งที่เราต้องการเลยคือ1โปรตีนเพื่อมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานโปรตีนที่ดีนะคะไก่ต้มไข่ต้ม หรือว่าปลาปลาจริงๆก็ต้องเป็นปลาต้มปลาลวกนะคะปลานึ่งที่มีความร้อนต่ำๆหรือว่าอาจจะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะจากถั่วจากเห็ดจากบรอกโคลี แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสำหรับหลังออกกำลังกายที่ต้องการเพื่อเพิ่มพลังงานนั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตแต่แนะนำว่าให้ทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะก็จะทำให้เราใช้พลังงานเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องแต่ถ้าใครหลายคนบอกว่าออกกำลังกายหนักมากเลยแล้วเหนื่อยมากอยากได้พลังงานทันทีเลยอันนั้นอาจจะอนุญาตให้กินผลไม้หวานๆได้หรือว่าน้ำผลไม้ได้แต่ไม่แนะนำให้เกินกิน100กรัมนะคะหรือว่าน้ำผลไม้ประมาณ1แก้วค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะได้น้ำตาลมากเกินไปค่ะ
อืมค่ะก็ได้มากเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ไปเป็นสารเร่งแก่ได้
ใช
นะคะ
่
ก็จุดนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นผลดีนะคะต่อหลายๆคนนะคะที่กังวลในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วไม่รู้ว่าจะทานอะไรเพราะว่าบางทีมันก็โหยมากๆอยากจะผอมก็ผอมอยากจะแข็งแรงก็แข็งแรง
อืม อืม อา ค่ะค่ะ
แล้วก็มีคำถามค่ะก็คือมีคนถามว่าคนอ้วนเนี่ยเน้นการทานไม่ให้แก่แล้วก็รักษาหุ่นยังไงคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเขาอ้วนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากจะมีการแบบว่า1อาจจะลดน้ำหนักยากนิดหนึ่งอาจจะมีการเรื่องของการกินเนี่ยเลือกกินเขาก็จะพยายามเลือกกินแต่ว่ายังไงก็รู้สึกหิวอยู่ดีอย่างงี้นะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม โอเคสิ่งแรกที่คนอ้วนจะต้องทำนะคะนั่นก็คือการทำ IF หรือว่าการอดมื้อกินมื้อค่ะการอดมื้อกินมื้อเนี่ยจะทำให้คนอ้วนเนี่ยผอมลงได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่ามันจะดึงเอาพลังงานจากไขมันไปใช้และอีกอย่างหนึ่งการทำ IF จะทำให้เกิดกระบวนการ Autophagy นะคะเซลล์ที่แก่เซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อ้วนก็จะถูกทำลายแล้วก็จะสร้างเซลล์ใหม่ที่พร้อมแข็งแรงแล้วก็เผาผลาญไขมันเผาผลาญอาหารได้มากขึ้นค่ะ
อื ม IF เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับอะไรนะถือศีลอดหรือเปล่าคะอาจารย์
อาใช่อย่างนั้นเลย
แล้วปกติอย่างถ้าอายุเนี่ยมันก็จะมีการทำ IF ที่ต่างกันเงี้ยนะคะอาจารย์พอแนะนำแบบว่า
อืม
ง่ายๆให้กับคนที่แบบไม่เคยทำบ้างไหมคะ
จริงๆ การทำ IF นะคะอาจจะไม่ได้ต้องดูที่ช่วงอายุก็ได้ มีงานวิจัยแล้วว่าการทำ IF ในรูปแบบของ 16-8 3 วันต่อสัปดาห์ช่วยให้เกิดกระบวนการ autophagy ได้ช่วยดึงเอาพลังงานจากไขมันออกมาใช้ได้ค่ะส่วนนอกนั้นเนี่ยเราอาจจะทำเป็น 12-12 ก็ย่อมได้
อืม ก็คือ กิน8ชั่วโมงแล้วก็อดอีก16 ชั่วโมง
ถูกต้อง3ครั้งต่อ1สัปดาห์เท่านั้นเองง่ายมากใช่ไหมล่ะคะ
โอ้ ง่ายแล้วค่ะพรุ่งนี้ต้องเริ่มแล้วค่ะคุณหมออยากจะผอมอยากจะสุขภาพดีไปกับคุณหมอนะคะก็ในส่วนต่อมานะคะก็คือเป็นคนไม่ค่อยทานผักเลยค่ะอันเนี้ยก็คือเป็น
ได้ อืม ค่ะ
Anti ผักก็คือแบบเหมือนเป็นเด็กอนามัยจ๋าเลย
อืม อือฮึ
อย่างวันนี้ก็เพิ่งไปกินข้าวกับน้องมาสั่งผักมาปุ๊บไม่กินบอกว่าเธอกินไปเดี๋ยวฉันจะกินปลาเองนะคะก็
เป็นเด็กอนามัยมากอา
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าในเรื่องของการทานผักเนี่ยทานยังไงไม่ให้แก่คะคุณหมอ
หมายสำหรับคนที่ไม่ทานผักเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องการอะไรจากผักเราต้องการไฟเบอร์ถูกไหมคะซึ่งไฟเบอร์เนี่ยสำคัญเลยมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายช่วยลดน้ำหนักได้แต่ถ้าใครที่ไม่ทานผักเลยสิ่งที่ทางแก้เลยซื้อโปรไบโอติกทานค่ะโปรไบโอติกสมัยนี้พัฒนาแล้วสามารถทำโปรไบโอติกเฉพาะบุคคลที่เป็นสายพันธุ์ที่ร่างกายเราต้องการบางคนต้องการเพื่อย่อยอาหาร บางคนต้องการเพื่อลดน้ำหนัก บางคนต้องการเพื่อผิวพรรณบางคนต้องการโปรไบโอติกสำหรับปรับอารมณ์เดี๋ยวนี้สั่งได้ทำได้หมดแล้ว
โอ้สุดยอดมากค่ะ
อืม
อย่างตัวที่เป็นของตัว Royal Life เองนะคะที่เป็น Probiotic เองอะค่ะก็คือปกติเนี่ยเขาจะมีการตรวจจากตรงส่วนไหนคะคุณหมอ
ค่ะ มันจะมีการตรวจนะคะเขาตรวจปัสสาวะเรียกว่าการตรวจ urine organic จะบอกได้เลยว่าเราควรทานโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ชนิดดีสายพันธุ์ไหนที่ให้เหมาะกับกระบวนการหรือว่าเมตาบอลิซึมต่างๆของร่างกายค่ะ
อ๋อสุดยอดมากค่ะ
อืม
แล้วก็ อย่างยังไงก็อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ามีปัญหา
ได้เลยค่ะน้องพลอยยินดี
อีกแล้วนะคะปัญหาในเรื่องของอะไรนะเหมือนบางทีเรื่องของการย่อยกินแบบบางอย่างก็กินได้บางอย่างก็กินไม่ได้บางอย่างก็กินแล้วก็ท้องเสียนะ
ค่ะ อืม อา
อันนี้ก็เลยอาจจะแบบขอไปอนุญาตไปปรึกษาคุณหมออีกทีห้นึ่งนะคะ
ได ยินดีค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของวันนี้มันเป็นวันอะไรนะกาชาดโลกนะคะหรือกาชาดสากลนะคะ
อืม อืมๆ
ที่เป็นอะไรนะเหมือนวันที่เขารวบรวมในเรื่องของอาสาสมัครต่างๆเราก็เพิ่งไปบริจาคเลือดมาก็เลยอยากรู้ว่าอย่างเราเนี่ยบางทีกินตามกรุ๊ปเลือดมันมีผลจริงไหมคะ
อา ค่ะ
ตรงนี้เลย
จริงๆการทานกรุ๊ปเลือดนะคะก็อาจจะได้ประโยชน์แต่ไม่ทุกคนเสมอไปอาจจะได้ประโยชน์สัก1ในร้อย1ในหมื่นหรือว่า1ในพันเพราะอะไรเพราะการทานตามกรุ๊ปเลือดเนี่ยมันเป็นการอ้างอิงจากข้อมูลทางสถิติถูกต้องไหมคะแต่ละคนไม่เหมือนกันขนาดพี่น้องฝาแฝดเกิดจากไข่ใบเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลยแล้วนับภาษาอะไรกับคนที่กรุ๊ปเลือดเดียวกันอีกเป็นล้านล้านหรือร้อยล้านคนในโลกแล้วจะได้ประโยชน์แบบเดียวกันถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
เพราะงั้นการทานอาหารที่จะได้ประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆอ่ะถ้าอยากรู้ตรวจได้นะน้องพลอย
อา
ตอนนี้มีการตรวจ DNA นะคะเพื่อที่จะบอกว่าเราควรทานอะไรแล้วร่างกายถึงจะย่อยแล้วเอาสารอาหารหรือว่าเอาประโยชน์จากอาหารนั้นๆได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮวันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆนะคะก็เพิ่งอ่านในส่วนของกรุ๊ปเลือดมาก็ตกใจเหมือนกันเพราะเขาบอกให้เราไปกินเนื้อแกะนะคะก็โอ้
อืม อืม อ่า เอาอันนี้จริงๆอันนี้ถูกนะคะ
<chuckles> อาค่ะ
เนื้อแกะนี่อาจจะไม่ได้ตามกรุ๊ปเลือดแต่ว่าเนื้อแกะเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ในบรรดาเนื้อหมูเนื้อวัวที่มีสารเร่งแก่หรือว่า AGE น้อยที่สุด
อ๋อ
เห็นไหมทำไมอาหารที่แบบแลมสเต็กถึงแพงเพราะว่ามีสารเร่งแก่น้อยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อที่เขาทำกระบวนการต่างๆพวก
อืม
การที่แบบอะไรนะเอาเนื้อเนี่ยไปทำให้สุกโดยวิธีการต่างๆโอ้อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะ
จริงๆการทำเนื้อด้วยวิธีการต่างๆก็เกิดสารเร่งแก่ต่างกันอย่างเนื้อหมูสมมุตินะคะสมมติว่าเนื้อหมูต้มอยู่ในแกงจืดอาจจะมีค่าสารเร่งแก่หรือว่า AGE ประมาณ 1,000 KU
อืม
หมูย่าง ที่หมอบอกเมื่อกี้หมูปิ้งประมาณ 5,000
ค่ะ
แต่ถ้าหมูเป็นเบคอนประมาณเกือบแสน
ค่ะ
การทอดเหมือนกันการต้มไข่ 100 KU ของสารเร่งแก่ ไข่ที่สเปรย์อาจจะมีสักประมาณ 300 KU ไข่ที่ใช้น้ำมันมะกอกมี 500
อืม
ไข่ที่ใช้น้ำมันรำข้าวมี 600 ซึ่งแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วทำไมการทอดที่ใช้ความร้อนแตกต่างกัน ใช้ชนิดของน้ำมัน ใช้ปริมาณน้ำมันแตกต่างกันจึงสำคัญ เพราะว่ามันทำให้เกิดสารเร่งแก่ในปริมาณที่แตกต่างกันค่ะน้องพลอย
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะ
อืม
โอ้วันนี้ก็มีเรื่องของกระบวนการทำอาหารนะคะที่แบบอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนกันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยพวกกรุ๊ปเลือดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบสิ่งที่เป็นตัวตอบคำถามในเรื่องของการกินเราอาจจะต้องมาดูในเรื่องของ DNA มากกว่าเนาะเพราะว่า DNA เนี่ยมันสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยคุณควรกินอะไรนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะวันนี้เนี่ยอยากจะแบบว่าได้เมนูอร่อยๆนะคะจากคุณหมอเนี่ยในช่วงหน้าร้อนเนี้ยเราควรทานอะไรทีที่จะลดอะไรนะการชะลอวัยหรือว่าไม่อยากแก่ในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ
อืม จริงๆแล้วนะคะผลไม้ที่ไม่แก่อะหมอบอกไปแล้ว แต่หน้าร้อนเนี้ยยังไงเราก็อยากที่จะทานอะไรที่สดชื่นสดชื่นใช่ไหมคะเพราะงั้นหมอแนะนำนี่เลยสตรอเบอรี่ลอยแก้ว
ใช่ ค่ะ อา
สตรอเบอรี่เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่าค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ
ค่ะ
นะคะแล้วสตรอเบอรี่ลอยแก้วจะทำยังไงให้มีสารเร่งแก่ต่ำนั่นก็คือ เอาสตรอเบอรี่ไปล้างก่อนแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาต้มน้ำแต่ว่าน้ำที่ใช้ต้มเนี่ยจะต้องเป็นน้ำที่ไม่ใช่น้ำ reverse osmosis นะคะจะต้องเป็นน้ำแร่เท่านั้นหรือว่าน้ำที่มีค่า
อา
pH เป็นด่างเอามาต้มด้วยอุณหภูมิต่ำสุดสมมติว่าบ้านใครใช้เตาไฟฟ้าก็ขอให้กดความร้อนสักประมาณ600ก็พอ
ค่ะ
พอมันเดือดปิดไฟแล้วใส่น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยหรือว่าอาจจะเป็นน้ำตาลอ้อยก็ได้แล้วก็คนปิดไฟก่อนนะแล้วค่อยคน ห้ามใส่น้ำตาลลงไปทั้งๆที่ยังเปิดความร้อนอยู่เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นให้เกิดกระบวนการสารเร่งแก่
โอ้โฮเป็นแบบแนววิทยาศาสตร์เลยนะคะเนี่ย่
ใช
อืม
สรุปใหม่
เนี่ย
เปิดไฟอ่อน
ค่ะ
อ่อนที่สุด ใส่น้ำแร่ลงไป พอเดือดปิดไฟ แล้วค่อยใส่น้ำตาลแล้วก็ค่อยคน แล้วพอเอาไปแช่ตู้เย็น เอาน้ำที่เราต้มที่มีน้ำเชื่อมอันนี้นะคะไปแช่ตู้เย็นจนหายร้อนแล้วค่อยเอาสตรอเบอรี่ใส่ลงไป แล้วก็ตักน้ำตาลใส่แค่นี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ลอยแก้วสุดแสนอร่อยคลายร้อนดับร้อนในช่วงหน้าร้อนนี้ได้แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้โฮสุดยอดมากๆนะคะครั้งหน้าเนี่ยต้องเชิญคุณหมอเนี่ยมาทำอาหารแล้วก็อะไรนะของหวานอร่อยๆนะคะ
ได้
เป็นอะไรตัวช่วยในการลดแก่นะคะรวมกันนะคะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณหมอดิวมากๆนะคะ
เมื่อกี้มีคำถามจากทางบ้านใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบอกว่าแล้วถ้าเป็นคนชอบทานยังไงก็ชอบทานของพวกนี้แล้วสารเร่งแก่จะมีวิธีไหนไหมคะที่เราจะไปบล็อกมันได้จริงๆเนี่ยที่อเมริกาเขามีงานวิจัยมาแล้วว่าถ้าเราชอบทานสารเร่งแก่ให้เราทานน้ำมะนาวเมื่อกี้อย่างที่หมอบอกหรือว่าใครที่ชอบทานเนื้อย่างก็ให้หมักด้วยมะนาวหรือเลมอนก็ได้ หรือจริงๆอ่ะมันมีทางลัดมากกว่านั้นนะคะที่ศูนย์
อ๋อ
Royal Life ของเราโรงพยาบาลกรุงเทพมี AGE Breaker นะทุกคน
อืมสุดยอดมากยังแบบว่าอยากจะรู้เลยค่ะคุณหมอว่าตัว AGE Breaker เนี่ยมันเป็นกระบวนการยังไงบ้างคะ
AGE Breaker นะคะก็เป็นสารที่ทำขึ้นมาเพื่อไปยับยั้งการเกิด AGE แล้วก็ทำลาย AGE ที่มันถูกสร้างขึ้นค่ะ
อืมก็คือเป็นตัวสารเร่งแก่ตัวนี้นะคะ
ใช่แต่เรามีตัวลดสารเร่งแก่
ค่ะ จะสุดยอดมากเลยค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย